สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์กันนะครับ นี่คือสนามฟุตบอลของโรงเรียนนะครับ สนามกว้างใหญ่มากเลยนะครับ ส่วนนี้ก็คือลานอเนกประสงค์ หน้าเวที ส่วนนี้ก็คือลานอเนกประสงค์นะครับ นี่ก็คือสนามบาสโรงเรียนนะครับ
ทรมาน เอ๊ะตัดคลิปไปกี่นาทีน่ะ
4 นาที ส่วนนี้ก็คือสวนโรงเรียนนะครับ ส่วนนี้ก็คืออีกมุมหนึ่งของสนามฟุตบอลโรงเรียนนะครับ ตรงนี้คือส่วนของที่ปลูกผักของโรงเรียนนะครับ ส่วนนี้ก็คือห้องพยาบาล เอาไว้รักษาคนป่วย ส่วนนี้ก็คือห้องสมุดของโรงเรียนไทยนิยม สมุดเยอะมากๆ ส่วนนี้ก็คือห้องเทคโนโลยีโรงเรียน สามารถเข้ามาใช้ได้ตามสบาย ส่วนนี้ก็คือสระว่ายน้ำโรงเรียนนะครับ ใช้ไว้สำหรับการเรียนเท่านั้น ส่วนนี้ก็คือโรงยิมของโรงเรียนนะครับ ส่วนนี้ก็คือห้องธุรการโรงเรียนนะครับ ส่วนนี่จะเป็นโรงอาหารที่ใช้สำหรับกินข้าวนักเรียนและคุณครูนะครับ ส่วนนี่ก็คือสหกรณ์ขนมอบนะครับ